สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับพี่น้อง ขอบทุนขอบคุณทุกท่านนะครับที่เขามารับตามเอ่อมาติดตามและรับชมนะครับ ให้ทั้งช่องครับผม อ่า อ่าก็ได้เขามาค้ำกล้วยครับพี่น้องเขามาครับกล้วย ค้ำกล้วยกับบันแตงนอครับผมพี่น้อง อ่าเพราะว่าจะเป็นแตงกาบใบน้ำเนาะครับเนาะ แตงกาบใบน้ำครับผม เพื่อให้ ต้นกล้วยได้ยืดขึ้นไปครับผมพี่น้องหรือว่า แต่งให้เพิ่น ได้มีแสงแดดส่อง นำครับผมพี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนโอบาวครับผม ช่วงหน้า แดงเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงหน้าแดดร้อนๆก็ได้แต่งกาใบน้ำครับผม เดี๋ยวผมพามาเบิ่งกล้วยครับผมพี่น้อง เบิ่งแต่ละเครือแต่ละหวีเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะบ่สมบูรณ์ไปได้ครับผม น้ำบ่เพียงพอ ครับผม อาจจะหมุนกล้องเร็วเด้อพี่น้องเด้อเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับผม หมุนกล้องเร็วแน่ นี่นะครับผมพี่น้อง กำลัง ขยาย จะเริ่มเติบโตครับผมพี่น้อง กับผิวสวยอยู่ครับผมบ่ได้ห่อเด้อพี่น้อง ทางสวนบ่ได้ทำการห่อครับผม เพราะว่า กล้วยกล้วยหน้าแล้งจะบ่ได้ห่อครับผมพี่น้อง โอ้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ห้างนกครับผมห้างนก ห้างนกห้างนก ไม่เห็นห้าง ข้างในก็จะเป็น อันห้อยตีนนกคนละพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นอันนั้นเนาะ ห้อยปากนกอันห้อยปากนกนั่นแน่ เอาก็บ่เป็นหยังหรอกพี่น้องบ่ได้ห่อก็ได้ เพราะว่าห่อบ่ได้ครับผมหน้าแล้ง อ่า อ่าอ่า แต่ละสวนอาจจะบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ทางสวนเพิ่นก็ห่อแต่ว่าทางสวนผมบ่ได้ห่อเด้อพี่น้อง ถึงห่อไปผลก็เสียหลายครับผมพี่น้อง เพราะว่าจะเกิด อ่า แบบผลใหม่นะครับผมพี่น้อง เกิดผลใหม่ ดำๆเป็นจุดดำๆลายครับผม เป็นด่างๆใหม่ๆแล้วครับ ตาห่อ เกิดผลเสียหลายครับผม ผมพ่อพาไปเบิ่งกัน กล้วยอีกทางหนึ่งครับผมพี่น้อง เพิ่งแต่งกับใบได้สองคู่นึงครับผม บริเวณแปลงนี้ผมก็มีอยู่หกร้อยกว่าต้นนะครับเด้อ มีอยู่หกร้อยกว่าต้นครับผม แต่จะขั้นมาครับพี่น้อง นี่เด้อเสียมผม พี่น้อง เสียมในอันคุด คุดไอ้ ฟังไม้ค้ำกล้วยครับผมพี่น้อง จะเป็นเสียมเล็ก เพราะว่าใส่ไม้ตอกกะ บ่ลงครับผมพี่น้องเพราะว่า อ่าดินทางผมมันจะเป็นดิน ดินหินแห่ดินนั่น เอ่อหินเป็นดินลูกรังเด้อพี่น้องเด้อเป็นหินลูกรังครับผม อ่ะก็ประมาณนั้นแหล้วครับผมพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งกล้วยไง ครับผม อ่า เดี๋ยวอีกบ่นานครับผมใกล้จะตัดลงแล้ว ใกล้จะได้ตัดลง ถิ่มเสียมไว้ เดี๋ยวผมจะถิ่มเสียมไว้ก่อน ถิ่มเสียมไว้ก่อน มีแต่แนวท่อเหรอครับพี่น้องตรงนี้ เป็นแนวท่อครับผม วางวางแนวท่อไว้นี่ เป็นท่อเมี่ยนครับผม ในสวน สวนอาจจะโลกแน่แล้วพี่น้องเด้อ จะมีการคุ้มฟางไว้อยู่ หน้าตึบเลยครับผมพี่น้อง พวกต้นสาบเสือ กำลังจะขึ้น เออเบิ่งกล้วยผล ผลกล้วยงามๆเลยครับผมพี่น้อง ให้พี่น้องชมไป นำกันครับผม อืมจะออกเรืองๆเลย มัน สู่แดดบ่ไหวครับผมพี่น้อง แดดแห้งก็จะเทศให้พ้นเหลืองครับผม มาแต่ได้สู้มาครับผมพี่น้อง มีอยู่สามหวี หนึ่งสองสามหวีครับผม โอ้ใบพัดเพิ่นกระไร ใบ ใบเป็นปกใบปกเครือเพิ่นพี่น้องนี่ ตัวนี้เพิ่น อ่ามันบ่แห้งลงครับผมมันจะเป็น อ่าใบ เป็นกาบใบอยู่ครับผม อ่าในส่วน อ่า ส่วนหนึ่งของมันจะแห้งลงอยู่ครับผมในส่วนของใบพัดนี่จะบ่แห้งนะ ในฮักเอา ผมจะบ่ได้ตัดครับผม อ่าก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเบิ่งกล้วยงามๆครับผม พิกัดอยู่อำเภอสังคมจังหวัดอุดรธานีครับผม อยู่กับสวนกล้วยหอมสายพันธุ์หอมปทุมครับผม เออเบิ่งอีกเครือหนึ่ง เบิ่งอีกเครือหนึ่ง ไม่ ใหม่หน่อยพดมัน ตายแล้ว อยู่มานอน ใหม่หน่อยแล้ว ได้มาขุดฟังใหม่ใหม่ครับผมพี่น้อง โอ้ ต้นกล้วยหมุน อีกคนละทิศเลยพี่น้อง ไม่คำบ่อยู่พุ่น หมุนปานบักข้างเลย เออ ในส่วนของกาบใบตรงนี้บ่มีเนาะ เลยหมุนได้ โอ้ แปลกเว้ย ตาย ติดไม่ได้ป่ะเสียม ไม่นี่ โอ้เบิ่งเครือนี่พี่น้อง กำลัง กำลัง ตึงเติบโตแล้ว ตกวีละสองโลก็โอเคแล้วพี่น้อง ตกวีละสองโลนี่ เครือต่อไป เครือต่อไปโอ้ สามวี หมดนี่หนึ่งสอง สามวี เอา สุดยอดเลยพี่น้อง ปลูกกล้วยได้ซ้ำนี่ โอ้กินหน่วยเดียวก็อิ่มเลย หน่วยเดียวก็อิ่มพี่น้องเอ้ย กล้วยหอม กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุม กล้วยหอมทองสายพันธุ์หอมปทุม เด้อพี่น้อง บุเรน หมองปลูกไม้ เอาก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องค่ำแล้วครับผม โอ้ค่ำไป อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิป ขึ้นบ้านก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่น้อง ทุกการติดตามและรับชมครับผม